และโทเค็นสุดท้ายออกหรือเปล่า ออกไหมเนี่ย ออกให้หน่อยเถอะ เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะ โอ้โห แม่งไม่มาทุกคน เฮ้ย โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยเลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กับช่องของเจ้าชายบูบี้เหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็ในคลิปเนี่ย ผมก็จะมาสุ่มกิจกรรมใหม่อีกแล้วทุกคนเป็นกิจกรรมปืน ลูกซองควงที่แบบมี stat โคตรโกงคนดูบอกเลย ลูกซองเนี่ยแบบโคตรโกงคนดูแล้วแบบมันไม่ไม่มีการันตีด้วยไงและผมแบบเตรียมงบมาแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเพชรอะคนดูประมาณห้าร้อยบาทนะเป็นเงินจริงๆนะครับ ทุกคนเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า <laughs> งบห้าร้อยบาทกับลูกซองควงอันเนี่ย มันจะไหวหรือเปล่าเออแต่แบบก่อนก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมใช่ป่ะ คือมันมีกิจกรรมเติมครบนะครับผมสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเราจะรับท่าทางนี้นะครับแต่กิจกรรมเนี่ยมันมีเวลาจำกัดนะ ไม่รู้ว่าวันไหนถึงวันไหนอ่ะก็ไปหาเข้าเกมดูกันเอานะทุกคน <laughs> โอเคนะเป็นท่าทางนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะแบบใส่ให้ดูนะ เอาใส่หัวใจแตกสลายหามุงแล้วกัน นี่ครับผมทุกคนก็จะเป็นท่าทางประมาณนี้นะครับตอนใช้หน้าล็อบบี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูตอนอยู่ในโซนฟรีสไตล์นะครับหรือว่าแบบตอนเราอยู่ในเกมนะครับ โอเคทุกคนมาตอนนี้เราก็อยู่ในโซนฟรีสไตล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองใช้ท่าทางให้คนดูดูนะครับผม ตอนเราอยู่ในเกมก็จะเป็นประมาณเนี้ยคนดูมันก็แบบเอฟเฟกต์โคตรเวอร์นะครับนี่ใช่แบบอันนี้ผมแบบ ตั้งมาตรฐานนะผมไม่ได้ตั้งกราฟิกเยอะไงมันเลยแบบ ผมว่ามันก็สวยอยู่นะโอเค มาคนดูเดี๋ยวเราแบบไปสุ่มกันเลยดีกว่าว่าแบบสุ่มลูกซองควงนะครับเราจะแบบสุ่มให้คนดูดูเลย เราจะได้เพชรแบบเอ้ยเราจะหมด เขาเรียกว่าอะไรเราจะเสียเยอะหรือเปล่าเออนะครับผมแบบเริ่มต้นเลยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเพชรนะครับสุ่มได้ห้าทีนะครับผม let's go แล้วมาแล้วไงคนดูมารอบที่สองแล้วไง คนดูคิดได้แบบ มันจะได้ปะวะ <laughs> ผมแบบขี้เกียจล้ำอ่ะคนดูแบบเออ มาแล้วไงหนึ่งโทเค็นเราต้องการสามโทเค็นใช่ปะ คือตอนนี้เราสุ่มไปเยอะละ <laughs> เราได้หมาชิบะว่ะคนดูไปเป็นท่าทางใช่ปะใช่ครับผม เราแบบจะสุ่มแบบ ไม่ต้องแบบให้มันลุ้นนะเพราะว่าแบบถ้าลุ้นน่ะมันจะไม่ได้เว้ยทุกคนอันนี้ผมแบบพูดตรงๆเลยนะแต่ต้องสุ่มแบบรัวๆเนี่ยครับเอ้ยนี่ไงเห็นปะทุกคนเราต้องสุ่มแบบรัวๆนะครับถ้าเกิดว่าเราลุ้นอ่ะเราจะไม่ได้ได้เพชรหมด เฮ้ย หนึ่งพันแปดร้อยเพชรไม่ออกว่ะทุกคน เอาจริงดิ จี เอ็ม เพื่อนรัก จริงจังปะเนี่ยคนดู เฮ้ยเราแบบสุ่มแบบรัวๆเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะเพชรหมดโคตรเร็วไปต่อครับผม โอ้โหไม่ได้คนดูเฮ้ยได้ว่ะ ไอ้เฟเนยได้ลูกซองพก เดี๋ยวเราเอาอันนี้กับอันนี้อ่ะเดี๋ยวนะเอาอันนี้ส่งเข้ากระเป๋าก่อน โอเค ไป โอ้โห คนดู แล้วแม่งเกลือจัดไง ไป ต้องมาว่ะ โอ้โห ไม่ได้ว่ะคนดู พี่พี่เศร้าใจว่ะวัยรุ่น อะไรมันจะเกลือขนาดนี้อ่ะครับคนดู สงสัยพี่ต้องเติมเพิ่มแล้ว โอเคครับคนดูตอนนี้เราก็แบบไปเติมเพิ่มละอีก หนึ่งพัน เพชรเป็นจำนวนเงิน สามร้อย บาท เท่ากับว่ากิจกรรมเนี่ยเราหมดไปแล้ว แปดร้อย บาท เกือบ หนึ่งพัน นี่ มาคนดูอีกโทเค็นเดียวต้องมาว่ะเดี๋ยวขอแบบเราต้องรอลุ้นบ้างว่ะคนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทเค็นโอ้โห และกระเป๋าออกสามทำไมอ่ะน้อง เฮ้ยคนดู และโทเค็นสุดท้ายออกหรือเปล่า ออกไหมเนี่ย ออกให้หน่อยเหอะ เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะ โอ้โห แม่งไม่มาทุกคน เฮ้ย ไอ้ โอ้ มาแล้วต้องมาแล้ว เออ สวยทุกคนแม่งกว่าจะได้ อะไรครับเนี่ย เพชรเหลือห้าร้อยเพชรว่ะท่านผู้ชม นี่ครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกซองควงสแต็กที่มหาโคตรโกง ชื่อลูกซองควงอันนี้ ชื่อลูกซองควงว่า อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็ไปหาอ่านกันเองแล้วนะทุกคนมาเดี๋ยวเราแบบไปดูไฮไลท์กันดีกว่า คนดูแบบไปเป็นไฮไลท์ดีกว่า เออ โชว์ตึงหน่อยไป let's go
หยิบปืนขึ้นมา ศึกเริ่มแล้วนะ ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้ ถ้ารักคือรบ ฉันก็จะรบ ด้วยหัวใจที่มันพร้อมตายเขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้งไหน ควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร รู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันนั้นต้องการจะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รบตายไปวันๆใช้ที่ได้มา ต้องยอมชั่วช้า